ลำดับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรลักษ์และเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอกันทรลักษ์ สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรลักษ์ขอความร่วมมือ ต่อแถวรอ
สวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วย ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาคม ชมรม ภาคต้นเพื่อสดับรับฟังทุกสุขของปวงประสงค์นิกรในท้องถิ่นต่างๆ ทรงนำวิทยาการ ที่ได้จากการเสด็จ ทั้งการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน ปรีชาสามารถ และสายพระเนตรอันกว้างไกล ทำให้ประเทศชาติพัฒนาก้าวหน้าทันสมัย ทรงยกเลิกระบบปกครองพระราชอาณาจักร นำพาชาติบ้านเมืองให้ผ่านพ้นภัย พัฒนาไพบูลย์ สืบเนื่องมาจนการปัจจุบัน คุณอันล้นพ้น ประสงค์นิกรชาวไทย
ขอ
กล้องนี้นะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม